สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้หอย หอยอีกแล้ว หอยปังพี่น้อง โอ้หลายเติบเลยเต็มถาดบักใหญ่เลย เอามื้อนี้บ่ได้แกล้มกับตำหุ่ง เอาแบบมาต้มแล้วก็มาใส่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มโอ้ยอวดตัวเลยพี่น้องน้ำจิ้มเอาเอาแบบนี้ลองเบิ่งกับผักกรอบครับพี่น้องมื้อนี้มีผักกรอบบักงูเงี้ยวกับ นี่ผักกรอบพี่น้องกำลังกับบักงูเงี้ยวเนี่ยกับโหระพาเอามาพี่น้องมาบ่อะไรห่างเดี๋ยว เดี๋ยวแมงมีกับฝูงบินต่ำจัดการก่อนโอ้ยคุณนะพี่น้องบิดโอ้บิดปานนี้ยังบ่ออกมาเอามาเด้อพี่น้องเด้อกินหอยอะไรแนวมัก <laughs> อืมพูดนะอืมอืมพอจวงมาแต่บ่ออกเอานี่แล้วลูกอืมคือเก่าตัวนี้คือยังต้มตนอยู่นี่อืมคั่วลวกออกมาแล้วพี่น้องบวงสดเอาโลบาดนี่นี่อืมครับ มันต้องสั่น <coughs> สั่นแน่นก็ได้เนาะพี่น้องสั่นก็ออกเด้นั่น <coughs> อืมโอ้อืมน้ำนัวๆเอาเบิ้งตัวนี้นี่ไหลรั่วออกมาเลยพี่น้องแบบนี้เต็มปากเต็มคำเลย อืม อืม ยับมาไว้ข้างหน้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห หอยปังกับหอยกระต่ายอืม มันคนละแนวเลยพี่น้อง หอยปังกับหอยกระต่าย อืมแม่น <laughs> อืมผักทั้ง ถือกัน ยาหมองน้ำบ่าวท้าวสีดใส่ สีดใส่น้ำมัน ผมน้ำแมงมีมันตอม บิดบิด หืม อืม หน่วยสิออกกะ หลุดบั้วออกมาโลดเด้พี่น้อง บรรยากาศเขียวๆพี่น้องนี่ เขียวงามครับ แต่ว่าบ่าวท้าว ฟ้าวกินได้ไหม <laughs> อืมอืม คุณนะพี่น้อง ไต่มาแล้ว จิ้มออกมาเลย หอยนี่ก็พลอยดีพี่น้อง พลอยดีครับ เอ้า ขึ้นแล้วหูบบ่ได้พี่น้อง เอาแบบนี้ นี่ อืม ต้องยำให้น้ำมันแตกเปาะก่อน อืม ออกดีเบิดทุกหัวบัดนี้ เนี่ย <laughs> บิดออกมาหั่นเนาะ <coughs> โอ้ย บ่ได้พี่น้อง ต้องซดแบบนี้คือเก่า อืม วังหัน บักพริก ก่อนสิเปิดรายการพี่น้องบักพริกเข้าตาล้างหน้าโอ้ยแสบไปเบิด อืม โอ้ยได้หัวลงมานำคักหลาย เบิ่งพุ่นพี่น้อง โอ้ย เอาเอา อืม หลุดก่อน โอ้ยบ่ออกซ้ำตัวนี้อื้อ คันหน่วยเพิ่นสิออกนี่ตุรวยโลดตัวพี่น้อง เอ้า อืมบิดบ่ได้เลยตัวนี้ <laughs> อืม ตัวอ่อนซ้อนบักหอยพี่น้อง ปึ๊บบิด ปึ๊บปึ๊บโอ้ย เบิ่ง อืม สิบอกว่า ถืกยาหม่องน้ำ <laughs> ติพี่น้อง เอาไก่ซะเลยโอ้ย บ่ได้บ่ได้ ต้องสด ใส่ถาดบักใหญ่เด้พี่น้องมื้อนี้ อืม คันหน่วยมันสิออกตุรวยโลด <laughs> โอ้ยโอ้ย บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง ใส่บ่วงสดคือเก่า นี่ อืม นั่นเห็นแต่หน่วยดำๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม แห้งมืด แห้งมืด แห้งเห็นเป็นดำๆ ฝูงบินต่ำมาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามาตอมเปลือกหอยอยู่ทางลุ่ม อืม ตัวนี้บ่เอา บ่ก้นหอย หืม สิได้สดยากแหน่จักหน่อยเด้พี่น้อง <laughs> เพราะมันม้วนใหญ่ดิ ล้นบ่วงเลยพี่น้อง เอ้า อ๋อ บิดบ่ได้นั่น หอยแบบกรุบๆดีครับพี่น้อง พอดีเลย บ่เหนียวบ่เหนียว โอ้ นั่งเหยียดๆก่อนมันหันย่อท้อง <laughs> จริงๆมันกินได้เบิดหน่วยพี่น้องหอยนี่ อืม เอาหัวหัวอืมดอกใหญ่ หน่อยหัวใหญ่ด้วย เอา โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เทิงจามเทิงโอ้ย จามปิดจามปาดแล้วบ่าวท้าว เอาแล้วอืม หากผักชีเอาใส่น้ำพี่น้อง อื้อหือเย็นวาบวาบเลย ถึกยาหม่อง <laughs> อืมตัวผักปกไว้ อืม มันคือกันกับอัน คือกันกับกินบักแตงพี่น้อง อืม มันสิบ่เหม็นเขียว คือกันกับกินบักแตงเลย <coughs> เอาเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จอุดสูดเลย <laughs> กรุบกรุบ แซ่บๆหัวยำง่ายครับออกหวานๆมันเป็นหอยเอ่อ หอยปัง นะครับส่วนมากนี่แต่กี้เนาะบ่าวท้าวไปหาเนี่ยมันสิอยู่นำมัน สระสระน้ำค่ำที่มีผือมีกก นี่พี่น้องหอยนี่มักอยู่เพิ่นว่า ก็ไปเบิ่งก็มีอีหลีนะครับอยู่ทั้ง เว้าก็เว้าเนาะแต่กี้ไปพุ่นแหละทางสนุมาน ทางสนุมานทาง อ่าโคกกงโคกสาร เขาเอิ้นว่าหยังหนองกระดาษ นะครับขึ้นเมื่อทางพุ่นนะครับมันยังมีเนาะ ซุมื้อนี้ ก็เริ่มหายากนะครับอันนี้เพิ่นว่าไปงมอยู่เขื่อนก็เบิ่งแล้วก็น่าจะแม่นเพราะว่าเอามาแล้วมันก็บ่มีหน่วยเน่าหน่วยหยังนะครับมันเป็นหอยใหม่ๆ นะครับอยู่เขื่อนอ่าน่าสิมีเพราะว่ามันเป็นเขื่อนใหญ่นะครับทาง บ้านหยังก็บ้านไทรงาม นะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่านมื้อนี้เอาเขียวๆ บรรยากาศข้างหลังนี่ หญ้าอีหลีพี่น้องนี่ดึงมาว่าหั่น <laughs> เออหญ้าอีหลีครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ไอ้พื้นหลังนะครับปัจจุบันต้นไม้คือบ่ติงมันบ่ติงแล้วพี่น้องมันบ่ล้มเนาะ <laughs> เออลกมาให้เบิ่งลกมาให้เบิ่งเลย เออมีหญ้าอันนี้ใบไม้ ใบไม้ว่าใบหญ้าโอ้ย <coughs> เอามาให้เบิ่งกันสดๆเลยนะครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง อาจสิ เป็นมืดๆจักหน่อย เพราะว่านั่งบังห่มทางหลังอาจสิแจ้งเพราะว่ามันยังมีตะเวนตะเวนบ่ทันตกดินครับมื้อนี้เอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่าน ทุกหม่องทุกบอนนะครับที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่ อ่า บ่าวท้าว เพิ่นว่าอันบ่าวท้าวอันรีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตอนนี้โรงรถครับพี่น้องเฮ็ดโรงรถเนาะอ่ากำลังเร่งเร่งใจจากพี่จากน้องนี่ละนะครับได้มาเฮ็ดได้มาสร้างนะครับบ่มีพี่มีน้องก็บ่มีบ่าวท้าวในมื้อนี้บ่าวท้าวก็หาแนวอยู่แนวกินมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับสู่หม่องสู่บ่อนเนาะก็เป็นกำลังแรงแรงใจให้บ่าวท้าวคือเก่าก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ